ท่านผู้ชมครับเช้านี้เนี่ยพวกผมต้องตื่นกันตั้งแต่ตี 4แล้วก็ออกจากที่พักกันประมาณตี 5แล้วก็ออกมาสำรวจตลาด อาหารทะเลนะตั้งแต่ปลาทูน่าจนถึงตลาดกุ้งนะครับเราก็ทราบว่าแบบตลาดกุ้งในประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับซึ่งผู้บริโภคเนี่ยมากถึง126 ล้านคนแล้วก็บริโภคกุ้งกันทุกวันนะครับ ปรากฏว่าเขาจะซื้อกุ้งจากรัสเซีย ซื้อกุ้งจากอินโดนีเซียแล้วก็ซื้อกุ้งจากประเทศเวียดนาม สอดสายสายตารวมทั้งถามด้วยนะครับว่ามีกุ้งจากประเทศไทยไหม ปรากฏว่ายังไม่มีครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ กุ้งเหมือนกันนะครับ จากประเทศแคนาดา ส่งมาขายยังประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นกุ้งแช่แข็งนะครับ เนี่ยครับ จากประเทศแบบแคนาดา แล้วก็ที่มากจริงๆที่ผมเห็นนี่นะครับ ยังคงเป็นของเจ้านี้ฮะจากประเทศเวียดนามฮะ ผมดีใจมากเลยนะครับที่มาเจอบอก Product of Thailand เป็นผลผลิตของประเทศไทยนะฮะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยก็ดีใจครับเตรียมจะยกอันนี้ฮะให้ผู้ชมดูแล้วเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่า พอมาอ่านดีๆนี่นะครับเขาบอกว่าแพ็คโดยบริษัทของประเทศไทย แต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะเป็นกุ้งของเวียดนาม